ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Phum Wave Zing นะครับ ทุกคนอันนี้ก็แปลกตานิดนึงนะครับ วันนี้ถ่ายในห้องนะครับ ทุกคนก็วันนี้เดี๋ยวมาทำคลิปนะครับ ทุกคนทำคลิป ก็เดี๋ยวจะมาให้ดูบิลนะครับ บิลของ125นะครับ สเต็ป57ชัก5นะครับทุกคนนี่นะครับ นี่นะครับตรงไหนสักที่นะครับ
เร็ว
ทุกคนนะครับ ว่าในเครื่องนะครับ มันทำอะไรไปบ้างนะครับ ก็มันมีคนเม้นต์มานะครับ ว่าคิดว่า เราว่าลูกเดิมนะครับ วิ่ง160หน้าไมล์นะครับ ที่จริงมันเป็น57ชัก5นะครับ ทุกคน ก็ทำคลิปขำๆนะครับ ไม่คิดว่ามันจะมีอะไรนะครับ ทุกคนตอนนั้น ก็เดี๋ยวจะมาเปิดบิลกันให้ดูนะครับ ทุกคน ว่า125มี ทำอะไรไปบ้างนะครับ ทุกคนรายละเอียดมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ โอเคครับ เดี๋ยวก็ไปดูรายละเอียดกันเลยครับ ก็โอเคนะครับ ทุกคนนี่นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดบิลกันนะครับ ทุกคน บิล ของที่ว่าผมไปทำนะครับ เวฟ125นะครับ57ชัก5นะครับ ก็นะครับไม่จะมีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ค่าแรงงานนะครับ500ค่าน้ำมันล้างนะครับ140ตีปลอกนะครับ ตีปลอก1,500นะครับ ทุกคน นะครับ แล้วก็ลูกสูบนะครับ เป็น ลูกสูบกับแหวนนะครับ57ของไมตอนนะครับ ทุกคน1,560นะครับแล้วก็ทำข้อนะครับทุกคนทำข้อเหวี่ยงชัก5ถาวรนะครับ เอาข้อเดิมไปทำนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ที่ 3,200นะครับ ทุกคนแล้วก็มีบูทปลายก้านนะครับ350ปะเก็นมีเนียมปะเก็นทองแดงพวกนี้นะครับ แล้วก็ปะเก็น ชุดใหญ่นะครับ แคมที่ผมใช้เป็นแคมของ BBR นะครับ ทุกคน นะครับ เวฟดำของเราใส่แคม BBR นะครับ ทุกคน แล้วก็ ฝาสูบนะครับทำฝาสูบ380นะครับ สปริงวาล์วแต่งนะครับ700นะครับสปริงวาล์วแต่งนะครับ แล้วก็มีซีลก้านวาล์วนะครับ90 บาท กระเดื่องวาล์วนะครับ อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ90 บาท เพราะว่าของเดิมมันไม่ดีแล้วนะครับ ก็มาดูที่หน้าต่อไปนะครับทั้งหมด2หน้านะครับ ทุกคน ก็จะมีแผ่นคลัตช์แต่งนะครับ ทุกคน4แผ่นนะครับ แผ่นละ180นะครับ ทุกคน นี่นะครับ แล้วก็มีสปริงคลัตช์นะครับ คือเปลี่ยนแบบว่าเปลี่ยนเกือบหมดเลยครับ เพราะว่าผมแบบว่า ทำเป็นสเต็ปดันโลนะครับ คือต้องใช้แบบว่าเปลี่ยนใหม่แล้วก็ใช้แบบของดีๆ จะได้ใช้ยาวๆนะทุกคน นะครับข้องควานแคร้งด้วยนะครับ550นะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องหัวเทียนอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็นมหนูน้ำมันนะครับ ช่างแล้วก็ไล่มาให้นะครับ ทุกคน ก็แป้นปรับองศาคาบูนะครับ140นะครับ แล้วก็โซ่แท้นะครับทุกคนโซ่แท้ผมใช้เป็น DID นะครับ มันจะเป็นโซ่สีดำของ DID นะครับทุกคน คือผมไม่เน้นสวยงามอยู่แล้วนะครับ ทุกคนก็เอาแบบว่าใช้งานยาวๆเลยนะครับ ก็แล้วก็มีดุมสเตอร์นะครับดุมสเตอร์เป็นดุมของเวฟ100นะครับทุกคนแล้วก็น็อตอะไรพวกนี้นะครับเป็น240นะครับสเตอร์หลังตอนนั้นช่างไล่มาให้เป็น14นะ14 28นะครับเหล็กรูแล้วก็เหล็กรูอันนี้ถามว่าใช้อะไรนะครับใช้เป็นเอาไปทำเป็นที่ ปิดคาบูอะครับปิดย้ายแบบว่าลมมันเข้าคาบูโดยตรงครับ เวลาฝุ่นอะไรพวกนี้มามันจะ ติดเหล็กรูนะครับติดเหล็กรูแล้วก็เอา พลาสติกหรือว่าแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดอะไรพวกนี้มาปิดไว้นะครับก็คือเอาแบบว่ากันลมกันฝุ่นอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็แป้นกดคลัตช์นะครับคือตอนนั้นผม เป็นคลัตช์มือนะครับแล้วก็เอาบอกช่างว่า ทำเป็นกลับเป็นคลัตช์ตีนนะครับคลัตช์เท้านะครับเหมือนเดิมนะครับคือแบบว่า เวลาเราขี่คลัตช์มือนะครับเวลาฝนตกในเมืองหรือว่าขี่ในเมืองอะไรพวกนี้มันลำบากนะครับผมว่ารู้สึกว่ามันลำบากนะครับเลยเอาแบบว่าเอาออกนะครับทุกคน ครับแล้วก็มี stand ข้างนะครับทั้งหมดก็ 13,800 นะครับคือ ทั้งหมดนี่คือสเต็ปเครื่องหมดเลยนะครับขี่ได้เลยนะครับแต่ว่าอันนี้คือยังไม่รวมท่อนะครับคือท่อผมมีอยู่แล้วนะครับทุกคน ประมาณนี้ 13,800 นะครับ ก็สเต็ปนี้นะครับก็วิ่ง คือที่จริงยังตอนนี้ยังไม่ได้ไล่นะครับทุกคน ตอนนี้ผมยังไม่ได้ไล่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมีคลิปให้ดูนะครับว่าตอนนั้นผมจับสเตอร์30ไปใส่นะครับ น้ำหนักคนประมาณ80นะครับ80นะครับสเต็ปอันนี้คือเป็น57ชัก5ดันโลนะครับทุกคนสเต็ปดันโลนะครับไม่ใช่ว่าสเต็ปขี่เล่นสเต็ป แข่งอะไรพวกนี้นะครับคือสเต็ปดันโลใช้งานนะครับทุกคนมันก็จะแบบว่าไม่จี๊ดจ๊าดเท่าไหร่นะครับเดินช้าๆเรื่อยๆนะครับยิ่งคนน้ำหนักเบามาขี่มันก็จะยิ่งไปได้ดีขึ้นนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น แบบว่าคลิปที่ผมลองไปขี่นะครับน้องผมลองไปขี่นะครับว่ามัน GPS มันประมาณไหนนะครับมันก็ได้อยู่นะครับผมว่าโอเคนะครับรถดันโลนะครับมันวิ่ง103 104มันก็ได้อยู่นะครับเดี๋ยวก็ไปดูกันนะครับ GPS เป็น GPS ของ GoPro นะครับทุกคน โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ก็โอเคนะครับทุกคนหลังจากที่ได้ดูคลิปกันนะครับก็ ในคลิปนะครับก็น้องมันไหลออกนะครับทุกคนมันไม่ได้แบบว่าจอดออกนะครับ ก็คือมันอยู่ๆมันก็อยากขี่ตามผมนะครับคือตอนนั้นถามว่าทำไมใส่สเตอร์ ของ125เป็น14 30นะครับก็ตอนนั้นคือกำลังจะไปไล่110นะครับทุกคนไปไล่110แคมตัวเดียวนะครับ แล้วก็ 110มันใส่15 15 28นะครับทุกคนก็คือเอา ยืมเป็นสเตอร์ของ125มานะครับทุกคนแล้วก็สเตอร์110 30นะครับก็เอาไปใส่125นะครับแล้วมัน เสือกวิ่งได้นะครับทุกคน มันวิ่งได้เฉยเลยนะครับคือน้ำหนักคน80นะครับก็สเตอร์ก็ ถือว่าใหญ่ไหมก็ ใช้ได้นะครับ30นะครับถือว่าผมยังถือว่าใหญ่นะครับ30ก็น้องผมขี่นะครับน้ำหนัก80นะครับวิ่ง140นะครับ40นิดๆนะครับของ GoPro นะครับแล้วก็ ไอ้ GoPro นี่มันจะแข็งกว่านะครับแข็งกว่า โทรศัพท์อะไรพวกนี้ประมาณบวก2บวก3นะครับประมาณนั้นนะครับก็เพื่อนๆเราไปบวกกันดูนะครับถ้าบางคนบอกว่าไม่เห็นจะแรงเลยอะไรแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับคือผมขี่ผมรู้สึกว่ามันดึงมันตึงมือมันผมพอใจแล้วครับก็คือจบที่ผมนะครับทุกคนนะผมเป็นคนจ่ายตังค์นะครับทุกคนก็แล้วก็ไอ้พวกที่ว่า57ชัก5มันแรงกว่านี้อะไรพวกนั้นก็คือของผมเป็นสเต็ปดันโลนะครับทุกคนไอ้พวกนั้นเป็นสเต็ปขี่เล่นอะไรพวกนี้มันคนวิ่งกันคนละแบบกันอยู่แล้วนะครับทุกคนบางที รถเขาเต็มก่อนเลยถึงก่อนนะครับก็ธรรมดาครับรถเขามีกำลังเยอะนะครับของผมคือขี่ใช้งานนะครับ ขี่แบบว่าข้ามจังหวัดอะไรพวกนี้แบบว่าบิดมันๆอะไรพวกนี้นะครับก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับยังไม่ไล่สมบูรณ์นะครับทุกคน125นะครับก็ผมว่าผมน่าจะไล่สักประมาณสเตอร์28 29 30ประมาณ3เบอร์นี้นะครับทุกคนก็ไว้ขี่ยาวๆนะครับแต่ว่าถ้า ลงสนามนี่มันต้องสัก31 32อะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าสนามมันสั้นนะครับทุกคนแล้วก็สนามนะครับสนามหน้านะครับกม18นะครับถ้าเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยว เจอกันครับเจอกันนะครับคือผมว่า7เขาพวกเขา66นะครับผมก็คงตามใครไม่ทันหรอกครับก็ เอาเท่าที่ไหวนะครับทุกคนนะครับทุกคนก็แต่ว่าผมบอกก่อนเลยนะผมไม่เคยเข้าสนามนะครับยังไม่เคยเข้ากม18เลยนะครับเปิดมาปี2ปีแล้วนะครับก็แบบว่ารู้สึกว่าต้องเข้าสนามสักทีแล้วต้องไปทำคลิปสักทีนะครับก็เดี๋ยวเจอกันนะครับทุกคนใครที่เจอกัน แต่ไม่รู้มันเปิดตอนไหนนะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้โควิดนะครับแล้วก็รถยังไม่ได้ไล่นะครับทุกคนช่วงนี้มันฝนตกนะครับฝนตกบ่อยนะทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับแล้วก็เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่จนสวดมนต์ก่อนนอนครับผมสวัสดีครับ